ตอนนี้มา ถ้ำวังพญาพิชัยสงครามนะครับ ก็ ฝนตก
ปล่อยยัง
ได้ของกลับบ้าน อย่างนี้อย่างนี้ดูแม่ <laughs> ดูคนสอยดูคนสอย
วิ่งกันนั่น
กะว่าจะมาเล่นน้ำตกแต่ว่าไม่ได้มาเล่นเลย
เฮ้ย
ไม่รู้จักเหมือนกันนี่คือตัวนี่คือลูกอะไร
โอเค
ไปปวดเลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันนะ มันคืออะไร
พ่อ เขาว่าไอ้มั้งพ่อ ปล่อยยังจะปล่อยยัง เยอะเลย
นี่อันนี้อันนี้อันนี้
พอแล้ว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 ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้กันในมือเลยไป
เดี๋ยว
ใหญ่จริง ขึ้นมาบอกกันนั่น
อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พอ
เก็บมาไปก่อน เก็บมาเก็บมากันเลยเออมันจะป่าว่างเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวพวกอะไรมา
ไปถือไปก็เลย
ใช่เดี๋ยวใช่จะถือจะตาม โกยเอาไป